ปรังไม่เผา พิชัยบ้านเราไม่เผาเด็ดขาด
ร่วมกัน 300 กว่าชีวิต ณ ที่แห่งนี้นะครับ
นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดงาน ปรังไม่เผา พิชัยบ้านเราไม่เผาเด็ดขาด ณ แปลงนาสาธิต บ้านคลองเรียงงาม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอพิชัยมีพื้นที่ทางการเกษตรจำนวน 340,500 ไร่ มีพืชเศรษฐกิจสำคัญ คือ ข้าว อ้อย ข้าวโพด และมันสำปะหลัง อำเภอพิชัยมีพื้นที่ปลูกข้าวมากที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน 276,400 ไร่ ทำให้ในแต่ละปีมีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในปริมาณสูง ซึ่งในอดีตเกษตรกรส่วนใหญ่เลือกวิธีการเผาเพื่อกำจัดเศษวัสดุเหลือใช้ในแปลงนาของตัวเอง
ชื่นชมเขาและอีกส่วนหนึ่งพี่น้องประชาชนก็จะได้ไม่เสียสิทธิ์ในส่วนของเกษตรนะครับ
นายนิติชัย บุญสุวรรณ นายอำเภอพิชัย เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ จึงขอความร่วมมือเกษตรกรอำเภอพิชัย งดเว้นการเผาในพื้นที่การเกษตร ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นอกจากนี้หน่วยงานต่างๆ ในอำเภอพิชัย ได้ร่วมกันรณรงค์งดเว้นการเผาอย่างต่อเนื่อง มีการอัดฟางเพื่อจำหน่ายให้กับผู้เลี้ยงสัตว์ เป็นการเพิ่มรายได้ และการไถกลบตอซังที่เหลือในแปลงนา เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน เป็นการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีในนาข้าว ในปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพ สารเร่งซุปเปอร์ พด2 มาผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพสำหรับย่อยสลายตอซังได้ง่ายและสะดวกขึ้น การไถกลบตอซังนอกจากจะส่งผลดีต่อทรัพยากรดินแล้ว ยังส่งผลดีต่อทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ปรังไม่เผา พิชัยบ้านเราไม่เผาเด็ดขาด